เรื่องกรรมเนี่ยทำไมแฟร์ไม่แฟร์ทำไมคนทำดีไม่เห็นได้ดีก็มีคนทำชั่วได้ดีเยอะไปเรื่องพวกนี้เราคิดเองไม่ได้ เจตนาหังภิกขเวกัมมังวัฏามิเจตนาคือกรรมความตั้งใจในตัวกรรม
ผมเป็นตำรวจแล้วผมฆ่าเขาตายผมก็ทำตามหน้าที่ไม่บาป
เรื่องกรรมเป็นสิ่งที่ไม่ควรคิดเองนี่เปิดเผยหมดเลยนะพี่หนุ่มถ้าทำโทสะเยอะๆชนกกรรมก็จะพาเราไปเกิดเป็นสัตว์นรก
ฮะ เขาก็จะต้องวนเวียนอย่างเงี้ย
โอกาสที่จะกลับมาเป็นมนุษย์ถึงยากเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารก็เหมือนกันกฎแห่งกรรมเหนือกฎหมายฮะที่
โหแค่ถือศีลห้านี่
อาจจะส่งผลให้เราเป็นมนุษย์หรือเทวดาซึ่งเราก็ได้แต่รู้ตามพระพุทธเจ้านะครับเพราะถ้าเราจะรู้สิ่งเหล่านี้ด้วยตัวเองเราต้องเป็นพระพุทธเจ้าซะเองก่อน
พุทธมนต์จากพุทธกาลนี่เป็นหนังสือสวดมนต์ที่ผมตามหามาทั้งชีวิตครับเพราะหนังสือเล่มนี้ได้ทำการรวบรวมบทสวดมนต์ที่มีความสำคัญในชีวิตประจำวันไว้และก็ยังมีคำแปลขยายความอธิบายถึงวัตถุประสงค์ของการสวดมนต์บทนั้นๆไว้อย่างละเอียดและก็เข้าใจง่ายๆนะครับและที่สำคัญเป็นบทสวดมนต์ที่ใกล้เคียงกับบทสวดในสมัยพุทธกาลซึ่งเป็นพุทธมนต์ของพระพุทธเจ้ามากที่สุดนะครับซึ่งได้ทำการรวบรวมและเขียนขึ้นโดยรองศาสตราจารย์ดนัย ปรีชาเพิ่มประสิทธิ์ซึ่งสำหรับผมแล้วอาจารย์ดนัยเป็นเอตทัคคะท่านหนึ่งที่ผมเชื่อมั่นและศรัทธามากครับส่วนด้านในมีการจัดรูปเล่มสวยงามตัวหนังสือมีขนาดใหญ่อ่านได้ชัดเจนมีภาพประกอบจากสถานที่จริงที่ซึ่งเกิดบทสวดนั้นๆขึ้นในสมัยพุทธกาลและ เอฟ ซี มั่นใจได้เลยว่าบทสวดนั้นจะเป็นบทสวดที่พระพุทธเจ้าอนุญาตและมีอยู่ในพระไตรปิฎกจริงๆเท่านั้นไม่มีการแต่งเติมหรือเพิ่มบทสวดอื่นๆเข้าไปนะครับและก็ยังมีการจำแนกและบอกถึงวัตถุประสงค์ของการสวดมนต์ที่เข้ากับชีวิตประจำวันและยุคสมัยเช่นสวดเพื่อสุขภาพแคล้วคลาดปลอดภัยสวดเพื่อความเมตตาเจรจาค้าขาย สวดเพื่อเพิ่มบารมี สวดเพื่อกันผีหลอก แก้ฝันร้าย สวดเพื่อขออโหสิกรรม อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร สวดเพื่อแผ่เมตตาให้กับพญานาค ป้องกันภัยจากสัตว์เลื้อยคลาน สวดบูชาเทวดา คนธรรพ์ พญาครุฑ และยักษ์ต่างๆ สวดเพื่อเพิ่มสมาธิ เพิ่มปัญญา เป็นต้น และอื่นๆอีกมากมายนะครับ จึงเป็นการง่ายสำหรับทุกคนที่อาจไม่เคยรู้ว่าบทสวดมนต์บทนั้นๆ ควรสวดเพื่อวัตถุประสงค์อะไร สำหรับผมแล้ว หนังสือสวดมนต์ พุทธมนต์จากพุทธกาล จึงเป็นหนังสือสวดมนต์ที่ตอบโจทย์ผมได้มากที่สุดครับ หากท่านผู้ชมสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่คงกระพันสโตร์หรือ ไลน์ แอดบางอ้อเท่านั้นนะครับ เอาละครับอาจารย์ครับมาถึงเรื่องที่ผมแล้วก็ เอฟ ซี เนี่ยถามกันเข้ามามากเลยนั่นก็คือเรื่องของกรรม แล้วก็กฎแห่งกรรมนะผมบางทีเนี่ยก็ได้มีโอกาสแบบพูดคุยเรื่องนี้มันเหมือนกับ เอ่ออะไรที่อัศจรรย์มากนะการกระทำต่างๆที่เราทำลงไปจะด้วยเจตนาก็ดีไม่ด้วยเจตนาก็ดีเนี่ยแต่ ทำไมสิ่งใดที่สามารถแบบรับรู้ได้และสามารถสะท้อน การกระทำของเราเนี่ยกลับมาหาเราเหมือน เอ ไอ เลยเหมือนระบบ เอ ไอ ที่บันทึกการกระทำของเราทุกอย่างทั้งเจตนาและไม่เจตนาก็ตามแล้วสุดท้ายเนี่ย ก็ส่งผลสะท้อนกลับมาหาเราได้อันเนี้ย กรรมมันคืออะไรฮะระบบนี้คืออะไรอาจารย์
พี่หนุ่มมีเวลาสักห้า อี พี เลย
ผมให้อาจารย์แบบเต็มที่เลย
กำกำยาวมากนะ
ฮะ
โอเคครับ
ฮะ
เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันช้าๆนะพี่หนุ่มค่อยๆไปเพราะเรื่องนี้ละเอียดอ่อน
ครับ ครับ
ว่าแต่ เอฟ ซี ของเรานะพี่หนุ่มชอบถามแต่เรื่องอจินไตย
ครับ
อจินไตยมีสี่ผมขออนุญาตทวนก่อนว่าเรากำลังจะสนทนาอยู่ในขอบเขตของอจินไตยนะพี่หนุ่ม
ครับ
อันดับแรกก็คืออะไร พุทธวิสัยนะ
ครับ
วิสัยของพุทธเจ้านะฮะเช่นเสด็จเดินด้วยพระบาทเจ็ดเก้าได้จริงตอนประสูติหรือเปล่าเหาะเหินเดินอากาศได้หรือเปล่าเป็นสัพพัญญูรู้ทุกอย่างจริงหรือเปล่าอันนี้เรียกว่าพุทธวิสัยพี่หนุ่ม
ครับ
พุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอจินไตยนะเป็นสิ่งที่ไม่ควรคิดเอง
ครับ ครับ
ถ้าคิดเองจะบ้าได้
ครับ
สองฌานวิสัย วิสัยของผู้มีฤทธิ์
ครับ
ผู้มีอภิญญาทำไมหลวงพ่อองค์นี้ รู้วาระจิตองค์นี้เหาะเหินเดินอากาศสมมตินะฮะเออพระอรหันต์รูปนั้นรูปนี้ทำไมไปนรกสวรรค์ได้นั่นนู่นนี่ เป็นอจินไตยข้อที่สองคิดเองอาจจะบ้าได้
ครับ
สามกรรมวิบากวิสัยพี่หนุ่ม
ครับ
การที่เรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ยว่าทำไมเราทำกรรมแบบนี้มาเจอผลแบบนี้
ครับ
ทำไมคนทำดีไม่เห็นได้ดีก็มีคนทำชั่วได้ดีเยอะไป
ครับ
เรื่องกรรมเนี่ยทำไมแฟร์ไม่แฟร์ใครเป็นคนบันดาลในที่พี่หนุ่มตั้งคำถามเมื่อกี้
ครับ
เป็นหนึ่งในอจินไตยเช่นเดียวกัน
ครับ
และสุดท้ายเรื่องโลกสันฐานทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจักรวาลเกิดอย่างไรดับอย่างไรภพภูมิใครเป็นคนกำหนดพระเจ้าบอกว่าโลกจินตาพวกนี้สี่อย่างนี้ฮะเป็นอจินไตยนะ
ครับ ครับ
ฉะนั้น เอฟ ซี ต้องเข้าใจก่อนว่า เรื่องพวกนี้เราคิดเองไม่ได้ พุทธเจ้าบอกว่าถ้าใครคิดเองเนี่ยจะพึงมีส่วนแห่งความเป็นคนบ้าเลย อ่าอันดับแรกต้องเข้าใจก่อนว่าเรากำลังจะไปเข้าเขตของความเป็นคนบ้าแล้วนะนิดนึงถ้าคิดเอง
ครับ
ฉะนั้นพุทธเจ้าถึงให้หลักมา
ครับ
นะฮะซึ่งเราก็ได้แต่รู้ตามพุทธเจ้านะครับเพราะถ้าเราจะรู้สิ่งเหล่านี้ด้วยตัวเอง
ครับ
เราต้องเป็นพระพุทธเจ้าซะเองก่อน นะฮะทีนี้เรื่องกรรมคืออะไรพี่หนุ่ม
ครับ
พุทธเจ้าตรัสว่าภาษาบาลีนะเจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ
ครับ
เรากล่าวว่าเจตนาคือกรรม ความตั้งใจ คือตัวกรรม
ครับ
เจตนาเนี่ยถ้าพูดละเอียดเป็นเจตสิกชนิดหนึ่งที่ปรุงแต่งจิตของเราให้ทำนั่นทำนี่เจตนาดีก็เป็นกุศล
ครับ
เจตนาไม่ดีก็เป็นอกุศลเจตนากลางๆก็ไม่ใช่บุญไม่ใช่บาปเป็นอัพยากตะเนาะภาษาบาลี ทีนี้ถ้าเราทำกรรม มันจะส่งผลที่เรียกว่าวิบากพี่หนุ่ม นั้นภาษาไทยเราชอบเรียกคำว่าวิบากกรรม วิบากกรรมคือผลของกรรมต้องแยกก่อนนะกรรมคือตัวเหตุ
ครับ
วิบากคือตัวผล
ครับ
ฉะนั้นเวลาเราทำกรรม มันก็จะต้องส่งผล
ครับ
ทำกรรมดีได้วิบากดีผลดีทำกรรมชั่วได้ผลชั่วดังนี้เป็นต้น
ครับ
ทีนี้กรรมเนี่ยมันมีซีรีส์หลายซีรีส์
ครับ
อันแรกนะฮะอันแรกเรียกว่ากรรมที่ให้ผลโดยการกำเนิด กรรมที่ให้ผลโดยการกำเนิดเช่นอันแรกเรียกว่าชนะกกรรมหรือชนกกรรม
ครับ
กรรมที่ทำให้เรามาเกิด นะครับ
สิ่งที่เราได้กระทำไว้
อ่าส่งผลให้เรามาเกิดเรียกชนกกรรม
ครับ
สองเรียกว่าอุปถัมภกกรรมกรรมที่สนับสนุน
ครับ
สามเรียกอุปปีลิกกรรมกรรมที่เบียดเบียน และสี่อุปฆาตกรรมกรรมที่ตัดรอน
สี่กรรมนี้นะฮะสี่กรรมนี้นะ
อ่าฮะ
ฟังให้ดีนะ ชนกกรรม
อ่า
กรรมที่
ทำให้เรามาเกิด
ให้เรามาเกิด
ครับ
สองก็คือ
อุปถัมภกกรรม
อุปถัมภ์กรรมก็คือกรรมที่อุปถัมภ์ค้ำชูชีวิตเรานู่นนี่นั่นนะ
อ่า สนับสนุนใช่ ใช่ใช่ใช่
เบียด
อุปปีลิกกรรมเบียดเบียน
เบียดเบียน
อ่า
กรรมที่เราไปเบียดเบียนคนอื่นนะแล้วก็จะมาส่งผลให้เรา
อ่า อ่าใช่ครับ
สุดท้าย
อุปฆาตกรรมกรรมที่ตัดรอน
นี่ กรรมที่ตัดรอนคืออะไร
อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายละเอียดเลยพี่หนุ่มแต่ละอันเนาะชนกกรรมกรรมที่ทำให้เรามาเกิดเนี่ยเช่นถ้าเราทำกุศลถือศีลห้าเป็นต้น
ฮะ ครับ ครับ
เวลามาเกิดอาจจะส่งผลให้เราเป็นมนุษย์หรือเทวดา
โอ้แค่ถือศีลห้านี่
ที่ อ่าถ้าถือได้แล้วรักษาได้อย่างดีได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์และเท้วดาแล้วครับพี่หนุ่ม
โอ ดีจังเลยเนี่ยนี่นะสำคัญมากนะ เอฟ ซี นะฟังไว้เลยนะถือศีลห้าแค่นั้นเองนะ
อ่า อ่านี่เปิดเผยหมดเลยนะพี่หนุ่มชนกกรรมเนี่ยถ้าทำโทสะเยอะๆ
ฮะ ครับ
ชนกกรรมก็จะพาเราไปเกิดเป็นสัตว์นรก
โทสะคือโมโหความโกรธ
ความโกรธใช่ โกรธบ่อยๆสร้างคอนโดในนรกบ่อยๆ ถ้าเรา สะสมโลภะความโลภไว้เยอะ
ครับ
ชนกกรรมจะพาเราไปเกิดเป็นเปรตหรืออสุรกาย
ครับ
ถ้าเราสั่งสมโมหะความหลงเยอะๆชนกกรรมจะทำให้เราเกิดเป็นเดรัจฉาน
ครับ
ถ้าเราทำทานศีลภาวนาอย่าง ต่ำๆมาเกิดเป็นมนุษย์
ครับ ครับ
ทานศีลภาวนาอย่างกลางๆอันนี้พูดโดยสรุปนะฮะก็ไปเกิดเป็นเทวดา
ครับ ครับ
ทานศีลภาวนาขั้นสูงก็ไปเกิดเป็นพรหมอรูปพรหมอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือชนกกรรม
ครับ ครับ
พอชนกกรรมเกิดปุ๊บพี่หนุ่มสมมติเอาแค่ภพมนุษย์เรานะฮะ
ครับ
เราเกิดด้วยผลกุศลถูกไหมฮะอุปถัมภกกรรมถ้าทำทานมากรรมอุปถัมภ์ก็จะทำให้เรารวย ถ้ารักษาศีลมาอุปถัมภกกรรมก็จะส่งผลให้เราสวยสุขภาพดีหล่อเป็นต้น ถ้าเราทำภาวนามาอุปถัมภกกรรมก็จะสนับสนุนให้เราฉลาดมีปัญญานี่คือกรรมอุปถัมภ์
อื
ผู้หนุ่มเห็นภาพไหม
มเห็นภาพมากเลยอาจารย์เคลียร์เลย
อ่าฉะนั้นถ้า ถ้าเราพิจารณาตัวเองในชาตินี้สมมติเราจนนะสมมติเราจน
ครับ
แปลว่าเราอาจจะทำทานมาน้อยนั้นอุปถัมภกกรรมเราทำมาน้อยในเรื่องทาน
ครับ
แต่เราสุขภาพดีแข็งแรงหน้าตาหล่อเหลาแปลว่าเรารักษาศีลมาดี
ครับ
ไม่ป่วยไม่เจ็บแต่ถ้าเราฉลาดด้วยก็แปลว่าเราทำอุปถัมภกกรรมด้านภาวนามา
ภาวนา
ทีนี้อุปปีฬกรรมก็ตรงข้ามละ
ครับ
เราก็ทำบาปมาใช่ไหม
เบียดเบียน
อ่าสมมุติเราอาจจะรวยแต่ความรวยของเราพี่หนุ่ม โดนโกงบ้างแชร์ลูกโซ่บ้างไปหลงกลโดนโกงโดนนั่นนู่นนี่เพราะเรามีอุปปีฬกรรม
ครับ
เช่นเราอาจจะเคยไปโกงเขาอ่ะอุปปีฬกรรมก็จะส่งผลให้ทานของเราความรวยของเราลดน้อยถอยลง
ครับ
หรือ เรารักษาศีลมาดีแต่บางครั้งอุปปีฬกรรมที่เราทำมาก็อาจจะทำให้เราอายุสั้นได้
ครับ
เช่นเราอาจจะเคยฆ่าสัตว์นั้นอุปปีฬกรรมก็จะมาเบียดเบียนให้อายุของเราสั้นลง
ครับ
เป็นต้น
ครับ
อุปฆาตกรรมคืออะไรคือกรรมตัดรอนเลยพี่หนุ่มเขาจะตัดไม่ให้เราได้
ครับ
<laughs> ได้เสวยผลต่อไป เช่นเช่น
เช่นฆ่า
บางทีเราทำกรรมหนักเช่นเคยฆ่าคนมาก็อาจจะอุปฆาตกรรมเนี่ยอาจจะทำให้เราจบชีวิตโดยเร็วพี่หนุ่มอาจจะสังเกตหลายครั้งเนี่ยบางคนที่เพิ่งเรียนจบรับปริญญามาหมาดๆหรือบางคนกำลังจะแต่งงานหรือบางคนกำลังจะบวชเนี่ยสามช่วงของชีวิตเนี่ยบางทีชีวิตกำลังจะเจริญรุ่งเรืองอ้าวบัณฑิตกำลังจบใหม่ไปเที่ยวน้ำตกกับเพื่อนจมน้ำตาย
ครับ ตัดรอนเลย
อ่ากรรมตัดรอนอย่างนี้เรียกว่าอุปฆาตกรรมพี่หนุ่มกรรมมันตัดรอนไม่ให้ผลส่งต่อ หรือบางคนอ่ะกำลังจะแต่งงาน
ครับ
พี่หนุ่มเคยได้ยินนะว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องเก็บเนื้อเก็บตัวนะเพราะว่าชีวิตกันเหมือนกำลังจะเปลี่ยนผ่านไปในจุดที่ดีบางคนตายก่อน
เคยได้ยิน
เจ้าสาวเป็นมะเร็งบ้างเจ้าบ่าวรถชนตายบ้างเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่าอุปฆาตกรรม
เคยเห็นเลย
ในชีวิตเรามีเยอะแยะ
ครับ
แล้วก็เช่นเดียวกัน คนกำลังจะบวชหรือจะไปทำดีบางทีไม่ทันได้บวช โดนอุปฆาตกรรมตัดรอน
ครับ
พี่หนุ่มเห็นภาพไหม
เห็นภาพครับเคลียร์ชัดเลยว่ามันอืม
ทีนี้ อันนี้เรายกตัวอย่างมนุษย์
ครับ
อ่ะเรายกตัวอย่างเดรัจฉานเล่นๆเดรัจฉานเนี่ยสมมติเกิดเป็นหมาแล้วกันพี่หนุ่มพี่หนุ่มเลี้ยงหมามีหมาอยู่ในบ้าน
ครับ ครับ มีสี่ห้าตัว
อ่าอ่าชนกกรรมที่ทำให้เกิดเป็นหมาเนี่ยเกิดจากโมหะ แต่สมมติเขามาเกิดเป็นหมาบ้านพี่หนุ่ม
ครับ
อุปถัมภกกรรมเขาอาจจะดีเขาได้กินอาหารดีๆเขาได้อยู่ห้องแอร์กับพี่หนุ่มเขาได้ดู
ครับ
home theater ข้างๆพี่หนุ่มเขาได้นอนโซฟาเดี๋ยวพี่หนุ่มบางคนรักหมาเหมือนลูกบางคนรักแมวเหมือนลูกทาสแมวทั้งหลาย
ครับ
เพราะแมวเหล่านั้นแม้ชนกกรรมมาไม่ดีแต่อุปถัมภกกรรมเขาทำมาดีเขามีทานเขามีศีลเขาเกิดเป็นเดรัจฉานที่สวย
ครับ
บางตัวแมวบางตัวแพงแพงหมาบางตัวแพงแพงเขาทำทานมาเขาได้กิน
ครับ
อาหารดีๆถูกไหมครับเขาอาจจะเป็นหมาฉลาดหมาโง่ก็มีใช่ไหมพี่หนุ่มอ่ะอย่างเงี้ยอุปถัมภกกรรมสนับสนุนมาดีในทางตรงกันข้ามหมาบางตัวชนกกรรมเนี่ยเกิดมาเป็นเดรัจฉาน
มี ครับ
แต่ดันทำอุปปีฬกกรรมเยอะ ก็อาจจะเกิดเป็นหมาจรจัด
อืม
ขี้โลก
ครับ
ไม่มีคนดูแลหรือบางทีเกิดเป็นหมาจรจัดหรืออะไรก็แล้วแต่โดนอุปฆาตกรรมโดนรถทับอย่างนี้เป็นต้นนั้นกรรมมันก็ทำงานแบบนี้ฮะ
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยนี่เป็นซีรีส์กรรมประเภทหนึ่งนี่นี่ซีรีส์แรกนะพี่หนุ่ม
อาจารย์ ครับอันนี้ซีรีส์แรกนะอาจารย์แล้วก็
ใช่
เสริมนิดนึงเรื่องอ่ะ สุนัขอ่ะสมมุตินะเกิดเป็นเดรัจฉานเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วเขาจะสร้างบุญอย่างไรหรือจะเอ่อทำทานหรือทำอะไรอย่างไรเพื่อให้เขากลับมาเกิดเป็น
อืม
เอ่อภพภูมิที่ดีกว่านั้นนะอันนั้นอันนั้นยังไงฮะอาจารย์
พวกที่ดีขึ้นอ่า ก็ก็มีหมาหลายตัวที่ทำบุญได้นะพี่หนุ่มอ่าหมาบางตัวเนี่ยเดินบิณฑบาตกับพระเหมือนมาคอยอารักขาพระคุณเจ้า
อื มครับ
เขาก็เสวยผลบุญทุกวัน
ครับ
หมาบางตัวพี่หนุ่มผมเคยไปบางวัดนะเวลาพระทำวัดมันเข้าไปนั่งในโบสถ์ด้วยเฉย บางคนบอกมันอาจจะมาหลบร้อนอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าขณะที่เขาฟังธรรมที่พระสวดมนต์จิตเขาต้องเป็นกุศล
ครับ
หรือหมาบางตัวที่รักเจ้านายมากๆพี่หนุ่มสละชีวิตเพื่อเจ้านายได้เขาก็ได้ทำปรมัตถบารมีอย่างนี้เป็นต้น
ครับ ครับ
นั้นสัตว์เดรัจฉานเองก็ยังมีโอกาสทำบุญอยู่บ้างที่จะอาจจะเปลี่ยนภพภูมิเขา
ก็อย่างอ่ะพูดง่ายๆอย่างอย่างหมาในบ้านผมเนี่ย
ครับ
คือแน่นอนเขาไม่เคยฆ่าสัตว์หรอกเนี่ยเขาก็เหมือนรักษาศีลแล้วส่วนหนึ่งนะ
ครับ อ่าอ่า อ่า
แต่ว่าเดรัจฉานที่สมมุติว่าไปเกิดในป่าเนี่ย
ก็ต้องล่า
ก็ต้องล่าเพื่อเพื่อชีวิต
ใช่ ถูกต้อง
ก็ต้องฆ่าเพื่อที่จะดำรงชีวิตของตัวเองเพราะนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องวนเวียนอย่างเงี้ย
ใช่ ถูกต้องครับถูกต้องครับ โอกาสที่จะกลับมาเป็นมนุษย์ถึงยากที่เราเคยคุยกันในคลิปก่อนๆว่า
อืม
คนที่มาเกิดในสุคติแล้วไปลงสุคติอีกเหมือนเท่าเขาโค
ครับ
คนที่อยู่สุคติแล้วไปลงอบายเท่าขนโค เพราะอย่างที่บอกพอลงไปในภพภูมิที่ต่ำแล้วในอบายภูมิเนี่ย
อืม ครับ ครับ
โอกาสกลับฟื้นมาน้อยมากพี่หนุ่ม
ยากมาก
ใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นนะ ไม่ได้นะ อย่าเกเรนะอย่าทำไม่ดีนะเอาง่ายๆรักษาศีลก่อน
อ่า
มีอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะถามอาจารย์ฮะ
ครับ
คนที่ทำกรรม
ครับ
แต่ทำตามหน้าที่ล่ะอ่ะผมยกตัวอย่าง
อ๋อ อ่ะ
ตำรวจ
ครับ
ผมเป็นตำรวจ
อ่าอ่า
มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลความสงบเรียบร้อยของประชาชน
ครับ
คนร้ายที่เป็นคนไม่ดีสมมติว่าต่อสู้ผมแล้วผมฆ่าเขาตายเนี่ย
ครับ
ผมก็ทำตามหน้าที่
ถูกต้อง
คล้ายๆกับเพชฌฆาตเนี่ยแล้วก็ยังมีหลากหลายอาชีพที่
ครับพี่หนุ่ม อ่าอ่าเข้าใจ
ต้องทำเพราะหน้าที่อ่ะต้องทำเพราะหน้าที่อันนี้เนี่ยอาจารย์ฮะ
อ่าครับ อ่าฮะ
ยังไงฮะ
เอ่ออย่างนี้ครับพี่หนุ่มการทำกรรมเนี่ยแต่ละอย่างมันมีองค์ของเขาเช่นเจตนาครบไหมนั่นนู่นนี่ที่สำคัญคือ
ครับ ครับ
จิตที่ทำ สมมุติว่าเราฆ่ากันด้วยความโกรธ
ครับ
ซึ่งเป็นความโกรธล้วนๆเลยนะพี่หนุ่มเช่นทะเลาะกันรถปาดหน้ากันก็ยิงกันได้อะไรเงี้ยอันโทสะเนี่ยเต็มๆความโกรธเต็มๆถูกไหมฮะ
ครับ
แต่ถ้าเราฆ่าด้วยโทสะเต็มๆกับเราฆ่าด้วยเจตนาว่าเราต้องการทำอ่าทำเพื่อยุติ
ทำตามหน้าที่
ความชั่วร้ายนี้
ครับ
ก็เจตนาในการฆ่าก็จะเบากว่าเจตนาการฆ่าด้วยโทสะ
ครับ
ถ้าพูดตรงๆว่าถ้าเราฆ่าคนที่เป็นคนไม่ดี
ครับเจตนานะเจตนานะผมเจตนาแน่นอน
เจตนา อ่า ใช่แต่ว่าบาปก็อาจจะน้อยกว่าไปฆ่าคนที่ดีทีนี้กลับไปเรื่องว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นต้น
ครับ ทำตามหน้าที่
อ่าทำตามหน้าที่คือเจตนาอาจจะไม่ได้เป็นเจตนาที่โทสะล้วนๆคติเนี่ยมหายานเขามองอีกแบบหนึ่งเลยนะพี่หนุ่ม
ครับ ครับ
คติมหายานเนี่ยบอกว่าพระโพธิสัตว์สมมติพี่หนุ่มเป็นพระโพธิสัตว์เนาะ
ครับ
แล้วเห็นผมกำลังจะฆ่าแม่ตัวเอง
ครับ
ถ้าผมฆ่าแม่ตัวเองปุ๊บเป็นอนันตริยกรรมถูกไหม
ครับ
แต่พี่หนุ่มเป็นพระโพธิสัตว์เห็นว่าถ้าผมเนี่ยฆ่าแม่ผมเนี่ยผมจะต้องลงอเวจีแน่นอนพี่หนุ่มเลยฆ่าผมแทนฮะ
เพื่อหวังดีไม่อยากให้
ใช่ ใช่เพื่อให้ผม
ลงอเวจี
ถูกต้องครับพระโพธิสัตว์ยอมผิดปาณาติบาตเองเพื่อไม่ให้ผมตกนรก
ครับ
เนี่ยเห็นไหมเจตนา
ไม่บาป
บาปน้อยหน่อย <laughs> แต่เจตนาจะไม่บาปเลยไม่ได้เพราะมันมีการฆ่า
ยอมนะเสียสละ
อาจจะใช่ยกตัวอย่าง
ขอให้เรามีเจตนาดีนะต่อให้สิ่งที่เรากระทำออกไปบางทีมันไม่ดี
ครับ
ก็อาจจะบาปน้อย
ใช่ไหมเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารก็เหมือนกันไม่ได้มีความแค้นกันส่วนตัวไม่ได้โกรธอะไรแต่จำเป็นต้องรักษาอธิปไตยรักษาผืนแผ่นดินหรือเพื่อรักษาความสงบการฆ่านั้นถามว่าบาปไหมบาปแน่นอนแต่ก็บาปน้อยกว่าการฆ่าด้วยอกุศลอย่างเต็มๆ
เข้าใจนะฮะผมเข้าใจแล้วเอาละเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองเรื่องกรรมเนี่ยเอาง่ายๆเลยคือผมฟังมาทั้งหมดเนี่ย คือคือเจตนานะ
ถูกต้องก็นี่ไงพี่หนึ่ง
เจตนา เจตนาเนี่ยสำคัญมากอืม
ผมถึงนิยามแต่แรกที่พระเจ้าบอกว่าเจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิเจตนาคือกรรมความตั้งใจในตัวกรรม
ครับ ครับคือผมเอาง่ายๆเลยเจตนาเลยยกตัวอย่างนะยกตัวอย่าง
ครับ
ผมจะทำสิ่งที่อาจจะแบบว่าถูกต้องโดยกฎหมายอะ
ครับ
แต่ผม แต่ผมรู้อยู่แล้วอ่าแต่ผมรู้อยู่แล้วมีเจตนา
tricky tricky นิดนึงอ่า อ่าอ่า
มีเจตนาที่อาจจะไม่ถูกต้องแต่มันถูกต้องตามกฎหมายอ่ะ
อ่า อ่า
กฎหมายทำอะไรผมไม่ได้แต่เจตนาผมไม่ดีเนี่ยผมรับกรรมนั้นนะ
อ่าอ่า ถูกต้อง กฎแห่งกรรมเหนือกฎหมายฮะ
อืม โอ้นี้ดีมาก
เพราะเป็นกฎแห่งธรรมชาติ
คำนี้เลย
ใช่ครับ
นะอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปนะอาชีพนะหรือหน้าที่ที่อาจจะต้องทำกรรมที่สร้างกรรมให้กับคนอื่นเนี่ย
ครับ
ก็จะส่งผลน้อยนะถ้าอยู่หนึ่งมีเจตนาที่ดี
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาร้าย
ครับ
นะทำด้วยสติ
ครับ
นะครับแล้วก็ทำตามหน้าที่
ครับ
อันนี้นะฮะก็ก็อยากให้สบายใจนะหลายๆคนเนี่ยทำทำหน้าที่
อันนี้แถมเรื่องหนึ่งให้ฟังพี่หนุ่มมีเรื่องเล่าว่ามีสุภาพสตรีท่านหนึ่งเป็นพระอริยบุคคลเป็นพระโสดาบัน
ฮะ ครับ
แล้วสามีเป็นนายพราน
ครับ
นางนี่เป็นภรรยา
ครับ
นางก็รับมีดให้ทุกวัน
โอ้โห
เอาธนูพ่นพิษ
ฮะ
อาบพิษให้ทุกวัน
ครับ
แล้วมีคนบอกอ้าวไหนบอกเป็นโสดาบันเนี่ยไม่มีการฆ่าไม่มีปาณาติบาตแล้วทำไมยังส่งอุปกรณ์ให้สามีไปฆ่าอยู่ทุกวัน
ครับ
นางก็เลยบอกว่า ตอนที่นางรับมีดก็ดีนะฮะเอาพิษใส่ลูกธนูให้สามีก็ดีนางไม่มีเจตนาแม้แต่นิดเดียวเลยว่าขอมีดนี้จงไป ฟันสัตว์ให้ตายขอลูกธนูนี้จงไปยิงสัตว์ให้ตายแต่นางคิดอยู่อย่างเดียวว่านางเป็นภรรยานั้นนางทำหน้าที่ดูแลปฏิบัติสามีคิดแค่นั้นนั้นเจตนาไม่มีร่วมแม้กับการฆ่าเลย เนี่ยถ้าทำจิตอย่างนี้ได้ก็ไม่มีกรรมร่วม
โอ้โห อันนี้ดี
<laughs> เนี่ยเจตนาคือกรรมพี่หนุ่ม
เจตนานะคือกรรมแล้วถ้าอย่างนี้ล่ะอาจารย์อ่ะเดี๋ยวพูดถึงเรื่องเจตนานะบางทีแบบเรามีเจตนาแย่ๆเกิดขึ้นในชีวิตเหมือนกันนะเอาผมพูดง่ายๆเอาพูดตรงๆเลย
ถูกต้องฮะ อืม
บางทีเนี่ย ผมเป็นนักแสดงผมเดินไปไหนเนี่ย
อ่า
มีคนแบบแซวบางคนพูดจาดีก็ดีไปบางคนพูดจาไม่ดีก็มีนะเออบางทีเราได้ยินมาแว่วมาแบบพูดจาเราไม่ดีเงี้ย
อ่าอ่า ครับ อืมอืม อืม
เราก็อาจจะแบบคิดในใจนะเจต
ด่า
เตะแม่งอะไรอย่างเงี้ยนะเอานี่พูดตรงๆเลยอ่ะเป็นเป็นด้านแย่ของผมแต่ว่าในใจนะผมคิดในใจนะแต่ผมไม่ทำหรอก
<laughs> อ่าฮะ อ่า อ่าอ่า ครับ
ผมรู้แล้วว่า ไม่เอาหน้า
<laughs> ถอนใจ
ทำไปก็
อือฮึ
คงจะแย่เปล่าๆแล้วไม่คุ้มหรอกอะไรเงี้ยนะแต่ว่าไอ้แวบนั้นน่ะที่ผมคิดคิดไปว่าที่ผมเดี๋ยวจะก็เตะมันสักทีนึงว่าไอ้นี่มันซ่าจังเลยอย่างเงี้ยอาจารย์เจตนาไม่ดีผมเกิดแล้ว
อ่าอ่า ครับ อ่า อ่า อยากจะเตะ อ่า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 ครับ ครับ ถูกต้อง
ผมได้ทำกรรมไม่ดียัง
ทำกรรมแต่เป็นมโนกรรมพี่หนุ่มนั้นก็อ่ากรรมมันก็ยังแยกออกเป็นสามทวารอีกคือ
มโนกรรม
<laughs> ไม่จบเลยนะ กรรมที่ทำทางใจก็เรียกมโนกรรม
อืม ครับ
กรรมที่ทำทางวาจาเรียกวจีกรรม
ครับ
และกรรมที่ทำด้วยกายก็เรียกว่ากายกรรม
ครับ
ฉะนั้นมโนกรรมทุกคนเกิดได้พี่หนุ่ม
ครับ
ถึงแม้จะไม่มีคนมาแซวพี่หนุ่มนะบางทีเราหงุดหงิดอะใช่ไหมเราขับรถอยู่อย่างเงี้ยบางทีคันหน้ามันปาดเขาไม่ได้ด่าอะไรเราเลยนะแต่เราก็เกิดโทสะแล้วโอ้อยากชนตูดมัน
ครับ เฮ้ย อืม
อยากให้มันคว่ำตายอะไรอย่างเงี้ยสมมตินะ
เออเออเออ
เนี่ยเราก็มีจิตโทสะนะแต่เป็นมโนกรรม
ครับ ครับ
ถามว่าแรงไหมมโนกรรมก็แล้วแต่ความรุนแรงแต่ว่าถ้าออกเป็นวจีกรรม แปลว่าอะไรพลังโทสะแรงกว่า
พูดออกมา
มโนกรรมเช่นด่า คำหยาบออกไปใช่ไหมเอออย่างเงี้ยหรือพี่หนุ่มสวนไปอย่างเงี้ย
ครับ
กรรมเริ่มหนักขึ้นละเพราะแสดงออกทางวาจาด้วยกรรมมีพลังขึ้นจากเดิมมีแค่ในจิต
ครับ ครับ ครับ
ออกทางวาจา
ครับ
ทีนี้ถ้าโทสะมันแรงขึ้นไปอีกหลังจากด่าไม่พอเป็นไงฮะออกไม้ออกใช่
กายกรรม
ฉะนั้นมันเรื่องธรรมดามโนกรรมเนี่ยมันผุดได้ตลอดเวลาพี่หนุ่มเพียงแต่ว่าอย่างที่พี่หนุ่มอะพอพี่หนุ่มสำรวมจิตมีสติอ่ะกำหนดดูโทสะรู้ความเห็นว่าโทสะนี่เป็นแค่
ครับ ครับ
นามนะไม่ใช่เราแล้วเห็นโทสะดับไปมันก็เป็นกรรมที่เล็กน้อยมากพี่หนุ่มเพราะว่า
อืมโอเคสบายใจแล้ว
อ่ามันไม่ได้ออกทางวาจาหรือออกทางกาย
ครับ ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคมโนกรรมเกิดขึ้นได้ผมรู้ว่ามนุษย์ทุกคนแหละเป็น
ใช่ ใช่ใช่
นะคิดเกเรบ้างคิดอะไรนิดๆหน่อยๆแต่กรรมมันยังไม่เกิดนะก็
ธรรมชาติ มันเกิดที่จิตแค่เกิดที่จิตยังไม่ออกทางวาจาหรือกาย
อ่า ดับได้
อ่าสมมติเราเห็นสาวสวยอ่ะ
ครับ
ในใจเราโอ้ยอยากได้จังเลยสมมตินะ มันก็เกิดได้เรื่องธรรมชาติเป็นมโนกรรมกิเลสเรายังไม่หมดมันก็ผุดขึ้นได้แต่พอเริ่มมีวจีกรรมเริ่มไปขอไลน์ละ
ครับ ครับ
ขอ เฟซบุ๊ก และเริ่มจีบเห็นไหม
กรรมหนักขึ้นแล้ว
เริ่มหนักขึ้นละจนจบที่โรงแรมกายกรรมครบ
ครบเลย
อย่างเงี้ยครบองค์ก็บาปกว่ามโนกรรมอยู่แล้ว
ครับ
กรรมที่ทำครบทั้งสามทวาร
ครับ
ในทางตรงข้ามกรรมดีก็เหมือนกันพี่หนุ่ม
ครับ
เราอยากทำทานแต่นึกในใจอย่างเดียว
ครับ
เอออยากใส่บาตรไว้แล้วใส่ไหมไม่ใส่
ฮะ
ถามว่าเป็นบุญไหมเป็นแต่มันเกิดแค่ที่มโนกรรมนะแต่พอเราเอ่ยวาจาเออเราอยากไปทำบุญวัดนี้ไหมเดี๋ยวมีโอกาสเราจะไปอย่างน้อยพลังมันมากกว่าแค่คิดละ
ครับ ครับ ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าออกไปเลยล่ะ
ครับ
โอ้ยไปถึงสมมติแฟนคลับไปถึงศรีสะเกษมีหลายท่านเลยพี่หนุ่มไปวัดจอมพระหรือเราบอกว่าพระโพปราจีนบุรีมี เอฟ ซี หลายท่านเลยนะพี่หนุ่มไปไหว้ถึงพระโพอย่างเงี้ยมันออกครบทั้งมโนกรรมวจีกรรมกายกรรม
ครับ ครับ
บุญมันก็มีพลังมากกว่า
เนาะ
ใช่ครับ
อาจารย์ครับแล้วเรื่องกรรมเนี่ยอ่ะผมยกตัวอย่างนะที่อาจารย์บอกว่าการเกิดเนี่ยมาจากเจตนา
ครับ ใช่
สมมุติผมเนี่ย
ครับ
กำลังจะสร้างบ้านมีที่อยู่แปลงหนึ่ง
อ่า
แล้วผมก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านตรงเนี้ย
ครับ
เอา กลบ บ่อน้ำบ่อนี้หน่อยมันมันมีบ่อน้ำ
ครับ
อ่ะแน่นอนผมก็ต้องก็ต้องมีสัตว์เสียชีวิตเพราะผมอะ
อ่าอ่าอ่า
ปลาก็ต้องตายถมลงไป
อ่า อ่าครับ
นะเราไปไถ
อ่าโดนไส้เดือนบ้างอะไรบ้างอืมอืม
ที่โดนไส้เดือนโดนกบโดนเขียดตั๊กแตนบ้านตั๊กแตนบ้านกบ
<laughs>
บ้านมดบ้านงูเละหมดเลยผมจ้างรถไถไปไถเพื่อเกลี่ยที่เพื่อผมจะได้สร้างบ้านของผมตรงนั้นนะ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า ครับ
อย่างเงี้ยผมบาปไหมอาจารย์
อ่ะพอเรื่องอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอากรรมอีกซีรีส์หนึ่งมาอธิบายเนาะ <laughs> ซีรีส์ที่สองเนี่ยก็คือกรรมที่จำแนก
ฮะ ฮะ
พลังของมัน
ครับ
พระนางมัลลิกาเป็นมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศลทำดีมหาศาลเลยพี่หนุ่มพระเจ้าปเสนทิโกศลถามพระเจ้าว่าพระนางมัลลิกาตายแล้วไปไหน
ครับ ครับ ครับ
พระเจ้าคิดว่าถ้าบอกว่าลงนรกเนี่ยพระเจ้าปเสนทิโกศลจะเสื่อมศรัทธาเลย
ครับ
บอกโอ้ทำดีอย่างพระนางมัลลิกายังตกนรกได้
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ